เช็ค feedback ชาวเน็ตมองยังไง หลังท็อปวาวาไม่ต่อสัญญาช่อง 3 ทยอยออกกันอย่างต่อเนื่อง ไม่ขอต่อสัญญากันเพียบ อย่างล่าสุดได้รับการยืนยันแล้วว่านางเอกสาวสวยวาวานิชารีกำลังจะหมดสัญญาในปลายปีนี้ ซึ่งเจ้าตัวก็ตัดสินใจโบยบินไม่เซ็นต่อ เพราะต้องการเป็นนักแสดงอิสระ และเล็งว่าจะไปใช้ชีวิตกับแฟนหนุ่มฝรั่งที่นิวซีแลนด์ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า แต่แน่นอนว่าก็มีหลายๆช่องหลายค่ายต่างติดต่อเข้ามา แต่เธอก็ยังไม่ได้ตัดสินใจลงเอยกับที่ไหน ทั้งนี้สาววาวายังมี plan อยากทำรายการเป็นของตัวเองอีกด้วย ขณะเดียวกันก็มีข่าวว่าพระเอกหนุ่มหน้าคมเข้มท็อปจรณก็เตรียมบินเดี่ยวเช่นเดียวกัน ตัดสินใจไม่ขอต่อสัญญากับช่อง 3 เพราะอยากไปเป็นนักแสดงอิสระหาประสบการณ์ข้างนอกมากกว่า ทั้งนี้ด้านชาวเน็ตในโลกออนไลน์ต่างวิเคราะห์ว่า เสียดายฝีมือท็อปจรณคนนี้เล่นเก่งเลยนะ เรื่องปกติสำหรับดาราไม่ต่อสัญญา เพราะมีช่องดิจิทัลมากขึ้น สามารถไปรับงานได้หลากหลาย และบางคนอยู่ที่เก่าได้บทรอง แต่พออิสระได้บทเด่นๆ ดีด้วย และค่าตอบแทนก็ได้มากกว่าที่เก่าอยู่แล้ว ท็อปเริ่มได้บทพระรอง ถ้าอิสระก็น่าจะได้รับบทพระเอก ก็น่าจะคิดถูกแหละที่ไป ดาราในสังกัดที่อยู่มานาน คงพอรู้ตัวแหละว่าช่องอาการหนักแล้ว บอยบินรับงานหลากหลายน่าจะอยู่รอดกว่า ไหนจะข่าวปลดพนักงานเอ่ย ดองละครประมาณ 20 เรื่องเอ่ย รีรันรัวๆอีก บางคนคือไม่เห็นบนหน้าจอนานมาก จะปั้นก็ปั้นไม่สุด ดันแต่ตัวท็อปอยู่นั่น คงเพราะห่วงเรตติ้งด้วยฉะนั้น เป็นอิสระนี่แหละดีสุด เป็นกำลังใจให้ครับ เรื่องของเรื่อง จากบทพระเอก นางเอกโดนลดบทบาท แค่ตัวรอง เป็นเราก็ไปเหมือนกัน เสียดายท็อป จากข่าวนี้ทำเอาด้านแฟนคลับและตัวดิฉันเองก็คงต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะ ว่าเรื่องนี้จะจบอย่างไร แต่เราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้หนุ่มท็อปและสาววาวาด้วยค่ะ